ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ระหว่างหุบเขาและแม่น้ำ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อภูผา เขาเป็นเด็กที่ชอบเฝ้ามองท้องฟ้าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน เขาหลงใหลกับดวงดาว พระอาทิตย์ พระจันทร์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินและจรวดที่บินผ่านท้องฟ้า ภูผามีห้องเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหนังสือวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับจักรวาล แรงโน้มถ่วง และนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ เช่น ไอแซค นิวตัน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และสตีเฟน ฮอว์คิง เขาฝันว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศที่สามารถล่องลอยเหนือพื้นโลกได้เหมือนกับนักบินอวกาศที่เขาเห็นในโทรทัศน์ ทุกเช้าเมื่อเดินไปโรงเรียน เขาจะหยุดดูนกที่บินอยู่เหนือกิ่งไม้ ทำไมนกบินได้ แต่มนุษย์กลับบินไม่ได้ เขาคิดในใจ ตอนเด็กๆ คุณพ่อของเขาเคยโยนเขาขึ้นไปบนอากาศแล้วรับไว้ เขาหัวเราะอย่างมีความสุขเพราะในช่วงเวลาสั้นๆ นั้น เขารู้สึกเหมือนได้ลอยตัวขึ้นจริงๆ แต่เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาเริ่มเรียนรู้ว่ามนุษย์ถูกพันธนาการไว้ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก มันเป็นพลังลึกลับที่มองไม่เห็น แต่สามารถดึงทุกสิ่งให้ติดกับพื้นดินได้ ทำไมเราต้องถูกดึงลงเสมอ ทำไมไม่มีทางให้เราลอยขึ้นไปได้ ภูผาชอบถามคำถามเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงในชั้นเรียน แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครสนใจความคิดของเขา ครูฟิสิกส์บอกว่าแรงโน้มถ่วงเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเอาชนะได้ ยกเว้นผ่านทางจรวดขับเคลื่อน เพื่อนร่วมชั้นของเขาหัวเราะเยาะเขาเสมอ ภูผา คิดว่าตัวเองจะบินได้หรือไง พวกเขาล้อเลียนว่าเขาฝันเกินจริง และบางคนถึงกับเรียกเขาว่าคนบ้าแรงโน้มถ่วง แม้แต่ที่บ้าน คุณพ่อของเขาซึ่งเป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์และคุณแม่ที่เป็นครู ต่างก็คิดว่าความฝันของเขาเป็นไปไม่ได้ลูกควรตั้งใจเรียนอะไรที่มันทำได้จริงๆนะ แม่ของเขาพูด ใช่ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อบินได้นะภูผา พ่อของเขาเสริม คำพูดเหล่านั้นทำให้เขาเสียใจ แต่มันไม่สามารถทำให้เขาหยุดฝันได้ ภูผาพยายามหาทางลอยตัวขึ้นเองโดยใช้วิธีต่างๆ เขาผูกลูกโป่งฮีเลียมกับตัวเอง หวังว่ามันจะยกเขาขึ้นได้ แต่ไม่ว่ากี่ลูกเขาก็ยังหนักเกินไป เขาพยายามใช้ใบพัดจากพัดลมมาติดกับกระเป๋าหลัง หวังว่าจะสร้างแรงยกตัว แต่กลับโดนกระแสลมตีหน้าจนล้ม เขาทดลองกระโดดจากหลังคาเตี้ยๆ พร้อมกับกางร่มเหมือนร่มชูชีพ แต่กลับล้มลงไปกองกับพื้นและถูกแม่ดุ แม้เขาจะล้มเหลวหลายครั้ง แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ คืนหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังนั่งดูท้องฟ้า เขาเห็นกลุ่มดาวนายพราน โอไรออน และได้ยินข่าวเกี่ยวกับนักบินอวกาศที่กำลังเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ เขารู้ทันทีว่านั่นคือเส้นทางของเขา ถ้าเขาไม่สามารถลอยได้เอง เขาจะกลายเป็นนักฟิสิกส์และนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถค้นพบความลับของแรงโน้มถ่วง และสร้างเทคโนโลยีที่ช่วยให้มนุษย์ลอยขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้จรวดขับเคลื่อน เขาตัดสินใจว่าจะค้นหาวิธีเอาชนะแรงโน้มถ่วงด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่ความฝัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาเริ่มศึกษาอย่างจริงจัง ทั้งแรงโน้มถ่วง สนามแม่เหล็ก และฟิสิกส์ของการเคลื่อนที่ ในห้องนอนของเขามีรูปของนักบินอวกาศติดอยู่ข้างเตียง สมุดโน้ตของเขาเต็มไปด้วยสมการและไอเดียเกี่ยวกับการบิน การลอยตัว และแรงโน้มถ่วง สักวันหนึ่ง ฉันจะเป็นคนแรกที่สามารถลอยขึ้นจากพื้นโลกได้ โดยไม่ต้องใช้จรวด แม้ทุกคนจะหัวเราะเยาะ แต่ภูผารู้ว่าความฝันของเขาเป็นไปได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่สิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ภูผาเริ่มศึกษาหนังสือเกี่ยวกับฟิสิกส์ แรงโน้มถ่วง และสนามแม่เหล็ก ทุกคืนเขาจะอ่านเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ไอแซค นิวตัน และกฎแรงโน้มถ่วง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ กับทฤษฎีสัมพัทธภาพ นิโคลา เทสลา และพลังงานแม่เหล็ก เขาเริ่มตั้งคำถามใหม่ แรงโน้มถ่วงคืออะไรจริงๆ เราหลบหลีกมันได้ไหม ถ้ามนุษย์ต้องใช้จรวดเพื่อเอาชนะแรงโน้มถ่วง มีวิธีอื่นที่ใช้พลังงานน้อยกว่านี้ไหม วันหนึ่งเขาพบแนวคิดเรื่องสนามแม่เหล็กและแรงยกตัว Magnetic Levitation Maglev ที่ใช้ในการลอยตัวของรถไฟความเร็วสูง มันทำให้เขาตื่นเต้น ถ้าแม่เหล็กทำให้วัตถุลอยได้ แล้วฉันจะใช้หลักการนี้กับมนุษย์ได้ไหม ในขณะที่เขากำลังหาคำตอบ โรงเรียนของเขาประกาศโครงการพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถด้านฟิสิกส์ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกจะได้ทุนไปศึกษาต่อที่สถาบันวิจัยอวกาศแห่งชาติ ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกทำการทดลองเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงและเทคโนโลยีอวกาศ ภูผาตัดสินใจสมัคร เขาต้องสอบแข่งขันกับนักเรียนหัวกะทิจากทั่วประเทศ การสอบเต็มไปด้วยโจทย์ปริศนาเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง กลศาสตร์ควอนตัม และพลศาสตร์ของการเคลื่อนที่ แม้จะเจอโจทย์ที่ยากและกดดัน เขาใช้ทั้งความรู้และความหลงใหลในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และในที่สุดเขาสอบผ่านได้เป็น1 ใน 10 คนที่ได้รับทุน ภูผาเดินทางไปยังสถาบันวิจัยอวกาศเป็นครั้งแรก สถานที่นี้ล้ำสมัย เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ เครื่องมือทดลอง และห้องปฏิบัติการที่ศึกษาสภาพไร้น้ำหนัก เขาได้พบกับนักฟิสิกส์ชื่อดัง ผู้ที่เคยทำงานให้กับโครงการสำรวจดวงจันทร์ และพวกเขาตกใจที่เด็กชายตัวเล็กตัวเล็ก มีแนวคิดเรื่องแรงโน้มถ่วงที่ไม่เหมือนใคร เขาเริ่มทำการทดลองจริง ศึกษาแรงแม่เหล็ก สนามพลังงาน และวัสดุพิเศษที่สามารถต้านแรงโน้มถ่วง เขาพบเพื่อนใหม่ที่หลงใหลในอวกาศเช่นกัน บางคนอยากเป็นนักบินอวกาศ บางคนอยากสร้างจรวด พวกเขาแบ่งปันไอเดียและผลักดันกันไปข้างหน้า แม้เขาจะเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในโครงการ แต่ด้วยความคิดที่แตกต่างและความกระตือรือร้น เขากลายเป็นนักเรียนที่โดดเด่น ภูผาเริ่มคิดทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับการสร้างสนามพลังต่อต้านแรงโน้มถ่วง โดยใช้สนามแม่เหล็กในรูปแบบที่ยังไม่เคยมีใครทดลองมาก่อน เขาคิดว่าหากสามารถสร้างสนามแม่เหล็กที่มีความถี่เฉพาะ อาจทำให้วัตถุและมนุษย์ลอยได้โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิง เขาใช้เวลาหลายเดือนทำการทดลอง สร้างเครื่องต้นแบบเล็กๆ ที่สามารถทำให้ก้อนหินลอยเหนือพื้นได้ชั่วครู่ แต่ก่อนที่เขาจะไปต่อ เขาเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง มีใครบางคนจับตาดูเขาอยู่ เพื่อนร่วมทีมของเขาคนหนึ่งธีรศิลป์เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดก่อนที่ภูผาจะเข้ามา เขาไม่พอใจที่ภูผากลายเป็นดาวเด่นของสถาบัน ธีรศิลป์เริ่มมองภูผาด้วยความอิจฉาและสงสัย ทำไมเด็กบ้านนอกคนนี้ถึงได้โอกาสมากขนาดนี้ วันหนึ่งหลังจากที่ภูผานำเสนอแนวคิดเรื่องสนามต่อต้านแรงโน้มถ่วงในห้องวิจัย ข้อมูลทั้งหมดของเขาถูกขโมยไป เครื่องต้นแบบของเขาหายไป และวันรุ่งขึ้นธีรศิลป์นำเสนอมันต่อที่ประชุมวิจัยว่าเป็นของเขาเอง ภูผารู้สึกช็อกและเจ็บปวด ทุกสิ่งที่เขาทำมากำลังจะถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตา แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของเขา นี่เป็นเพียงบททดสอบอีกขั้นของการเดินทางของเขา หลังจากที่ภูผาเริ่มสร้างชื่อเสียงในสถาบันวิจัยอวกาศ ด้วยแนวคิดเกี่ยวกับสนามพลังต่อต้านแรงโน้มถ่วง เขากลายเป็นที่จับตามองของนักวิทยาศาสตร์หลายคน รวมถึงเพื่อนร่วมทีมของเขา ธีรศิลป์ซึ่งเป็นเด็กอัจฉริยะที่เคยเป็นที่หนึ่งในสถาบันก่อนที่ภูผาจะเข้ามา ธีรศิลป์เป็นนักเรียนที่ฉลาดที่สุดของสถาบันมานานหลายปี เขาเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์มาตั้งแต่เด็ก และเป็นคนโปรดของอาจารย์หลายคน แต่เมื่อภูผาเข้ามาและเริ่มได้รับความสนใจจากที่ปรึกษาและนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ตอนแรกธีรศิลป์แค่รู้สึกไม่พอใจที่มีคนมาแย่งความสนใจจากเขา แต่เมื่อภูผาสามารถสร้างต้นแบบสนามพลังแม่เหล็กที่ทำให้วัตถุลอยตัวได้เป็นครั้งแรก ธีรศิลป์ก็เริ่มเห็นเขาเป็นศัตรู เวลาที่ภูผานำเสนอไอเดียในห้องประชุม ธีรศิลป์มักจะคอยแย้งหรือพยายามทำให้แนวคิดของภูผาดูด้อยค่า เขาเริ่มหลีกเลี่ยงภูผาและบางครั้งก็ทำเหมือนภูผาไม่มีตัวตน แต่ลึกๆแล้ว เขากำลังจับตามองภูผาอยู่ตลอด ในที่สุดวันที่ภูผารอคอยก็มาถึง เขากำลังจะนำเสนอ ทฤษฎีสนามพลังต่อต้านแรงโน้มถ่วง ต่อที่ปรึกษาหลักของโครงการ นักฟิสิกส์ระดับโลกที่อาจช่วยเขาพัฒนาแนวคิดไปสู่การใช้งานจริง คืนก่อนวันนำเสนอ ภูผาทำงานดึกอยู่ในห้องแลบ ทดลองครั้งสุดท้ายกับเครื่องต้นแบบของเขา มันเป็นเครื่องขนาดเล็กที่สามารถทำให้วัตถุลอยตัวได้อย่างเสถียรโดยใช้สนามแม่เหล็กพิเศษ แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เครื่องต้นแบบหายไป ข้อมูลทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ของเขาถูกลบ สมุดโน้ตที่เต็มไปด้วยสูตรคำนวณก็หายไป มีเพียงเอกสารที่ถูกฉีกทิ้งเหลืออยู่บนโต๊ะ ภูผาตกใจและสับสน ใครทำแบบนี้ ในขณะที่เขาพยายามรวบรวมข้อมูลที่เหลือทันใดนั้นก็มีประกาศแจ้งว่าธีรศิลป์กำลังจะนำเสนอผลงานใหม่ของเขาต่อคณะกรรมการในวันนี้ ภูผารีบวิ่งไปที่ห้องประชุมใหญ่ และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน ธีรศิลป์กำลังนำเสนอแนวคิด สนามพลังต่อต้านแรงโน้มถ่วงที่ภูผาคิดค้นขึ้นมา ธีรศิลป์ใช้เครื่องต้นแบบที่ขโมยมาจากภูผาและอธิบายมันราวกับเป็นแนวคิดของเขาเอง คณะกรรมการดูประทับใจและอาจารย์หลายคนเริ่มปรบมือให้ ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆ แล้วมันเป็นของภูผา ภูผากำมือแน่น เขาถูกหักหลัง แม้จะโกรธและเสียใจ แต่ภูผารู้ดีว่าเครื่องต้นแบบที่ธีรศิลป์ขโมยไปยังมีข้อผิดพลาด ในต้นแบบของภูผา มันสามารถลอยได้ชั่วคราวแต่ยังไม่เสถียร เขากำลังพัฒนาแนวคิดใหม่เกี่ยวกับการปรับคลื่นแม่เหล็กให้เข้ากับแรงโน้มถ่วงของโลก ธีรศิลป์อาจขโมยผลงานไปได้ แต่เขาไม่มีความเข้าใจลึกซึ้งเหมือนที่ภูผามี ในขณะที่ธีรศิลป์เปิดเครื่องต้นแบบเพื่อสาธิต ทุกคนมองไปที่วัตถุลอยตัวกลางอากาศ มันลอยได้ไม่กี่วินาทีและทันใดนั้น มันเริ่มหมุนควบคุมไม่ได้ และตกกระแทกพื้น คณะกรรมการเริ่มพึมพำ ทำไมมันไม่เสถียร ยังมีข้อผิดพลาดสินะ ธีรศิลป์หน้าซีด เขาไม่รู้ว่าต้องแก้ไขยังไง ตอนนี้ทุกคนเริ่มสงสัย และภูผาตัดสินใจก้าวออกมายืนต่อหน้าทุกคน เขาอธิบายว่าทำไมเครื่องต้นแบบถึงล้มเหลว เขาแสดงสมุดบันทึกที่เขาแอบซ่อนไว้ ซึ่งมีสูตรและสมการที่แสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้คิดค้นแนวคิดนี้ เขาเสนอวิธีแก้ไขและขอเวลาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาคิดค้นสามารถทำงานได้จริง คณะกรรมการมองหน้าเขาและเริ่มเข้าใจว่าใครคือเจ้าของแนวคิดที่แท้จริง ธีรศิลป์ก้มหน้าด้วยความอับอาย แม้ว่าจะผ่านเรื่องร้ายมา แต่ภูผาไม่ได้ต้องการแก้แค้น เขาแค่ต้องการโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง และตอนนี้เขาได้รับมันแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้ความฝันของฉันถูกขโมยไป ฉันจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ และคราวนี้ฉันจะทำให้มันสมบูรณ์แบบ เขาเริ่มทำงานอีกครั้ง คราวนี้ด้วยความมั่นใจมากกว่าเดิม และเขารู้ดีว่าอีกไม่นานโลกจะได้เห็นความสำเร็จที่แท้จริงของเขา หลังจากเหตุการณ์หักหลังของธีรศิลป์ที่ขโมยผลงานของภูผาไปนำเสนอแต่กลับล้มเหลวต่อหน้าคณะกรรมการ นักฟิสิกส์รุ่นเยาว์อย่างภูผาต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา หลังจากที่ธีรศิลป์ถูกเปิดโปงว่าขโมยผลงานมา เขาพยายามพูดแก้ตัวต่อคณะกรรมการ แต่ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว นักวิทยาศาสตร์อาวุโสและคณาจารย์เริ่มหันความสนใจมาที่ภูผาแทน หากแนวคิดของเธอเป็นของเธอจริงๆ งั้นช่วยพิสูจน์ให้เราเห็นสิศาสตราจารย์คนหนึ่งกล่าว นี่คือโอกาสที่ภูผารอคอย จากต้นแบบที่ล้มเหลวสู่เทคโนโลยีที่สมบูรณ์ ภูผากลับไปที่ห้องทดลองของเขา เขารู้ว่าต้นแบบก่อนหน้านี้ยังไม่สมบูรณ์ และจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาสำคัญ ปัญหาของต้นแบบที่ธีรศิลป์ขโมยไป สนามแม่เหล็กที่ใช้สร้างแรงต่อต้านแรงโน้มถ่วงยังไม่มีเสถียรภาพ วัตถุลอยได้แต่ไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ได้ ระบบพลังงานใช้ไฟฟ้ามากเกินไป ทำให้ต้นแบบทำงานได้ไม่นาน แนวทางการแก้ไขของภูผา ปรับปรุงสนามแม่เหล็กควอนตัมให้มีความถี่สอดคล้องกับแรงโน้มถ่วงของโลก เพิ่มระบบควบคุมพลังงานแบบอัจฉริยะ เพื่อให้วัตถุลอยตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้อัลกอริทึมการควบคุมการเคลื่อนที่ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถกำหนดทิศทางของวัตถุได้ เขาทำงานหนักโดยแทบไม่ได้นอน ใช้เวลาหลายวันในห้องทดลองจนในที่สุด เขาสร้างเครื่องต้นแบบที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้ ช่วงเวลาที่โลกต้องจารึก ภูผากลับไปยังห้องประชุมหลักของสถาบัน คณะกรรมการ นักวิทยาศาสตร์ และนักเรียนทุกคนเฝ้ารอดูว่าเขาจะสามารถทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำได้หรือไม่ เขาวางเครื่องต้นแบบของเขาบนโต๊ะ กดปุ่มเปิดระบบ พลังงานแม่เหล็กเริ่มทำงาน และในพริบตาเดียว วัตถุทดลองลอยขึ้นอย่างเสถียรกลางอากาศ ห้องประชุมเงียบกริบก่อนที่เสียงปรบมือจะดังขึ้นอย่างกึกก้อง แต่ภูผาไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น เขาเดินเข้าไปในสนามพลังและทดลองให้ตัวเองลอยขึ้น และมันได้ผล เขากลายเป็นมนุษย์คนแรกที่สามารถต่อต้านแรงโน้มถ่วงโดยไม่ใช้จรวด นี่ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ตัวเอง แต่มันคือก้าวแรกของเทคโนโลยีใหม่ที่อาจเปลี่ยนโฉมโลกไปตลอดกาล จากเด็กชายที่ถูกหัวเราะเยาะสู่ผู้ปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์ หลังจากการทดลองสำเร็จ ภูผาได้รับการยอมรับจากทั่วโลก เขาได้รับโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีของเขาต่อไปเพื่อใช้ในภารกิจอวกาศ องค์กรอวกาศนานาชาติสนใจนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้กับชุดนักบินอวกาศ เพื่อช่วยให้มนุษย์เคลื่อนที่ในแรงโน้มถ่วงต่ำได้อย่างง่ายดาย มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีติดต่อมาขอร่วมลงทุน เพื่อสร้างระบบการเดินทางแห่งอนาคต ธีรศิลป์ยอมรับความผิดและขอโทษ แม้จะสายไป แต่ภูผาเลือกที่จะไม่แก้แค้น เพราะเขารู้ดีว่าวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการแข่งขัน แต่เป็นเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกัน ถ้าคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่พอ แรงโน้มถ่วงของโลกก็ไม่สามารถฉุดรั้งคุณได้